หก โพชฌังคสูตรว่าด้วยโพชฌงค์ที่เป็นอปริหานิยธรรม ยี่สิบหก ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดประการแก่เธอทั้งหลาย อปริหานิยธรรมเจ็ดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลย ตราบเท่าที่ภิกษุยังเจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความระลึกได้ สอง ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยตราบเท่าที่ภิกษุยังเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความเฟ้นธรรม สาม ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย ตราบเท่าที่ภิกษุยังเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความเพียร สี่ ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยตราบเท่าที่ภิกษุยังเจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความอิ่มใจ ห้า ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลยตราบเท่าที่ภิกษุยังเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความสงบกายสงบใจ หก ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยตราบเท่าที่ภิกษุยังเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความตั้งจิตมั่น เจ็ด ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ที่ไม่มีความเสื่อมเลยตราบเท่าที่ภิกษุยังเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความวางใจเป็นกลาง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลยตราบเท่าที่ภิกษุยังมีอปริหานิยธรรมทั้งเจ็ดประการนี้อยู่ และใส่ใจอปริหานิยธรรมทั้งเจ็ดประการนี้อยู่ โพชฌังคสูตรที่หกจบ